เตรียมการข้าวจี่แล้วครับ ตกเย็นมา อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ ฝนตกนิดหน่อย อเม หนูไปนอนทำไมตรงนั้นลูก เม อย่าไปนอนลูก เดี๋ยวไฟจะไหม้ขนเนี่ยเห็นปะ หมอหมีกำลังจะทำข้าวจี่ กินไหมข้าวจี่ รู้จักข้าวจี่ป่ะ หืม หนูรู้จักข้าวจี่ป่ะ ตอนนี้เราเริ่มจี่ข้าวจี่แล้วนะครับ อเมอย่าเข้ามาใกล้นะครับ หนูรู้จักว่าข้าวจี่เม ไม่ต้องแลบลิ้น ไม่ต้องแลบลิ้น อเมครับ กินข้าวจี่ไหมครับ เมครับ เนี่ย เสียงประกอบดีมากเลย เห่าอีกลูก อ้าว อ้าว แบ็ค หนูก็อยากกินข้าวจี่เหรอ
เอามือมา
นะ อ้าว อ้าว จับมือ จับมือ เดี๋ยวให้กินข้าวจี่ โอยับไม่เกี่ยวครับ โอยับ
อันนี้ อันนี้นั่งลงก่อน
นั่งลง นั่งลง อย่าดื้อ
เอาไป มันปิดเป็นเงา
ไม่เป็นไร โอ้โห อิ่มเลย <laughs> อันนี้ ถ้าไม่อิ่มไม่รู้จะทำไง อเมครับ หนูก็จะกินข้าวจี่แหละครับ เมครับ รอมันสุกสักนิดก็จะทาไข่ รอมันได้ที่ได้ทางก่อน ไม่เกี่ยวกับหนูนะแบ็ค ไอหมีไปไหนไม่รู้ หืม หมีไปไหน
บอกไป
ทาไข่แล้วนะครับ อันนี้ เมื่อกี้ตอนถ่ายคลิปแรกไม่ได้ทาไข่ ปิ้งให้สุกแล้วก็ทาไข่ จริงๆ ข้าวเหนียวมันก็สุกอยู่แล้วครับ แต่เราต้องปิ้งให้มันหอม พี่แบ็ค พี่แบ็ครอกินเลยนะ <laughs> เผื่อมันร่วง <laughs> เนี่ย ยังไง พอได้ไหม กลิ่นเริ่มหอมแล้ว หอมชวนกิน ชวนดื่ม ถ้าเป็นยาย ยายบอกชวนดื่ม ได้แล้วครับ ข้าวจี่ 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 ตอนแรกหนาวหนาว ตอนจุดไฟหนาว แต่เผลอแป๊บเดียวฝนตก กลายเป็นบรรยากาศกินข้าวจี่ฝนตกซะแล้ว บรรยากาศไม่ให้เลย ตอนแรกว่าจะกิน ข้าวจี่หน้าหนาวผิงไฟ ที่ไหนได้ ฝนตกครับ เอาไม่เป็นไร